สวัสดีค่ะปริศนาพลเถิมนะคะเลขานุการชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนท่าชัยศรีสัชนาลัยค่ะชมรมของเราตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะเรามีความภาคภูมิใจในอำเภอและจังหวัดของเรา3ประการด้วยกันค่ะอย่างแรกค่ะเราเป็นเมืองมรดกแห่งความทรงจำโลกศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะคะอย่างที่2ค่ะเราเป็นเมืองมรดกโลกนะคะเรามีอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอยู่ในพื้นที่ของเราค่ะและความภาคภูมิใจสุดท้ายเราเป็นเมืองหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านซึ่งชุมชนของเราก็มีในเรื่องของเครื่องเงินเครื่องทองลายโบราณผ้าทอนะคะรวมถึงเครื่องสังคโลกด้วยค่ะค่ะชุมชนของเรามีแม่น้ำยมนะคะเป็นตัวเชื่อม2ตำบลค่ะแม่น้ำยมนี้เองเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงวิถีชีวิตของชุมชน2ฝั่งแม่น้ำเข้าด้วยกันค่ะและนำมาซึ่งประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นมากมายนะคะ พูดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่เราค่ะอย่างที่ทุกท่านอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วจังหวัดสุโขทัยมีนักท่องเที่ยวมาเยือนปีละ 1.5 ล้านคนแต่มาที่อำเภอศรีสัชนาลัยก็คือพื้นที่ของเราเพียงแค่ 100,000 คนเท่านั้นหน่วยงานภาคีไม่ว่าจะเป็นเทศบาลชมรมอบทจึงร่วมกันนะคะผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวกิจกรรมแรกที่เราทำก็คือในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะพื้นที่ของเราค่ะมีฐานการเรียนรู้ค่ะทุกท่านมากกว่า 25 ฐานนะคะซึ่งแต่ละฐานแสดงถึงอัตลักษณ์ชุมชนวิถีชีวิตของคนในชุมชนแล้วก็รวมถึงการจัดกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะท่านคะคลิกสไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะรวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจต่อได้เลยค่ะ ค่ะ คลิกไปได้เรื่อยๆเลยค่ะค่ะกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดตลาดโบราณไข่ไข่ค้าค้าถนนคนเดินเกาะใหม่ท่าชัยอินดี้งานย้อนอดีตศรีสัชนาลัยนุ่งผ้าไทยใส่เงินทองลายโบราณรวมถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการกระตุ้นนักท่องเที่ยวก็คือการยกระดับพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นการเปิดบ้านรับงานวิจัยค่ะการทำ MOU กับสถาบันการศึกษาต่างๆการส่งประกวดซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พื้นที่เราพยายามผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะขออนุญาตนำเรียนท่านคณะกรรมการต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ สไลด์ถัดไปได้เลยค่ะค่ะฐานการเรียนรู้ของเราขออนุญาตนำเสนอคร่าวๆนะคะเรามีในเรื่องของบ้านบายศรีปั้นเทียนแกะสลักกระจกกายศาสตร์ก๋วยเตี๋ยวไทยใบตองพิมพ์พระนะคะการทำพวงกุญแจสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่ของเราก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นไร่ตาทิพย์นะคะ การเพาะชำกิ่งพันธุ์แล้วก็แคมป์หัวเขานะคะซึ่งจะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มาทำอาหารร่วมกันด้วยค่ะสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะและอัตลักษณ์ที่เราภาคภูมิใจนะคะเรามีบ้านภูมิปัญญาเงินทองลายโบราณมากกว่า30 ล้านนะคะแต่ละร้านเปิดบ้านรับนักท่องเที่ยวค่ะท่านคณะกรรมการคะเรามีกิจกรรม DIY ที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาทำแหวนเงินลงยาจ่ายมูลค่า300 บาทได้แหวน1วงที่ทำด้วยมือตัวเองกลับบ้านไปด้วยนะคะลวดลายของ เครื่องเงินเครื่องทองนะคะมาจากสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ มาจากในส่วนของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยซึ่งมาจากลวดลายปูนปั้นวัดนางพญาตามภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นช่วงฤดูฝนนะคะเขียวชอุ่มสวยงามเลยทีเดียวค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะนอกเหนือจากเราส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วทำอย่างไรจะให้นักท่องเที่ยวอยู่กับเราได้นานคือตอนนี้เราทำโฮมสเตย์ค่ะผ่านมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยมาตรฐานซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามีทั้งหมด5หลังนะคะสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะเวลานักท่องเที่ยวมานะคะแน่นอนว่าบางคณะบางทริปมีจำกัดนะคะเราก็สามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ชุมชนมาวางจำหน่ายรถบัสจอดที่ไหนเอาผลิตภัณฑ์ชุมชนมาวางจำหน่ายก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับนักท่องเที่ยวรวมถึงเราร่วมกับหน่วยงานภาคีต่างๆสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ มีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะเรื่องของการทำแผ่นพับแล้วก็ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะเรากิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะเวลานักท่องเที่ยวมานอกเหนือจากเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวแล้วขออนุญาตคลิกไปเรื่อยๆได้เลยนะคะคลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยสไลด์ถัดไปค่ะก็มีในส่วนของการจัดกิจกรรมอย่างที่ภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นตลาดโบราณไคไข่ค้าค้าที่วัดพระปรางนะคะสื่อสารถึงโบราณสถานแล้วก็การจำลองตลาดวิถีชีวิตคนในชุมชนอายุของตลาดก็คือจำลองว่าย้อนไปประมาณ100กว่าปีนะคะตลาดถัดไปก็จะเป็นตลาดที่ได้รับการสนับสนุนจากพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยยกย่องเป็นตลาดต้องชมถนนคนเดินเกาะใหม่ท่าชัยอินดี้ค่ะตามภาพที่ทุกท่านเห็นเราก็จะเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญนะคะถอยหลังกลับไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วจุดแข็งของพื้นที่ก็คือมีบ้านเรือนไม้เก่าที่ชุมชนร่วมกันอนุรักษ์ไว้นะคะอีกส่วนหนึ่งค่ะการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเวลานักท่องเที่ยวมาบางท่านอาจจะมีกำลังทรัพย์น้อยซื้อเงินซื้อทองยากลำบากก็อาจจะซื้อในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนอื่นๆเรามีผ้าทอยกดอกค่ะซึ่งตอนนี้มีลายที่สื่อสารถึงอัตลักษณ์ของชุมชนเราเองนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่จับต้องสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะจับต้องได้สะดวกนะคะราคาไม่แพงมากอย่างเช่นสายคล้องแมสกระเป๋านะคะสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของกล้วยกวนนะคะสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะกล้วยกวนนะคะขนมไทยบ้านหลานน้อยนะคะ ค่ะเมื่อพื้นที่พร้อมนะคะเราก็ร่วมกับบริษัททัวร์นะคะทำการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะประสานกับบริษัททริปทัวร์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทสแตนดาร์ดทัวร์นะคะหนุ่มสาวทัวร์ปัจจุบันเราเก็บสถิติรายได้เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวนะคะ มกรา60ถึงธันวา64 34 ล้านบาทก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ส่งเสริมให้ชมรมเรามีรายได้ค่ะ